สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Easy English by P'Ying Earng นั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษง่ายๆ โดย P'Ying Earng ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง synonym synonym ของคำว่าความสุข ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย happy happy นั่นก็คือ I am happy แปลว่า ฉันมีความสุข ฉันดีใจ อย่างนี้ก็ได้นะคะ คำต่อมาก็คือ glad glad นั่นก็คือ I am glad ฉันมีความสุข ฉันดีใจ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย